สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ค่ะวันนี้นะคะเพิ่งทำการดึงมะม่วง อันนี้จะเป็นการดึงรอบสุดท้ายของผึ้งละ เพราะว่ามันมีมะม่วงบางส่วนของผึ้งที่ที่ยังไม่ออกดอกนะคะ วันนี้จะบอกสูตรดึงมะม่วงอีกรอบหนึ่งนะคะ ก็คือจะมีปุ๋ยชื่อว่าโพแทสเซียมไนเตรตก็คือ สิบสามศูนย์สี่หก นะคะ แล้วก็ไทโอยูเรีย แล้วก็อีกหนึ่งอันที่ลืมไม่ได้เลยก็คือสาหร่ายนะคะ ซึ่งสามตัวนี้จะช่วยกระตุ้นในการออกดอกนะคะ แต่ก่อนที่จะกระตุ้นให้เกิดการออกดอกทุกคนต้องสะสมอาหารมาให้สมบูรณ์ดีแล้วนะคะ ค่ะ และส่วนผสม สิบสามศูนย์สี่หก ที่เพิ่งใช้นะคะ เอ่อ สิบสามศูนย์สี่หก นะคะ ก็จะใช้อยู่ที่ สองกิโลต่อน้ำสองร้อยลิตร ไทโอยูเรีย หนึ่งกิโลต่อน้ำสองร้อยลิตร ส่วนสาหร่ายนะคะ ผึ้งจะใช้อยู่ที่ สองร้อย กรัมนะคะ ผึ้งซื้อแบบเป็นสาหร่ายผงมาละลายเอง สองร้อย กรัมถึง สามร้อย กรัมนะคะ ต่อน้ำสองร้อยลิตรนะคะ ค่ะ สำหรับวันนี้ก็เป็นทริค ทริคสั้นๆนะคะ สำหรับสูตรการดึงดอกมะม่วงนะคะ วัน เดือนนี้เป็นเดือนตุลาคมแล้วก็เป็นเดือนเป็นโค้งสุดท้ายของการดึงดอกมะม่วงสำหรับการทำมะม่วงนอกฤดูแล้วนะคะ ทุกคน ผึ้งก็เป็นโค้งสุดท้ายของผึ้งเหมือนกัน วันนี้ก็จะดึงเป็นรอบสุดท้ายแล้วนะคะ หลังจากที่ดึงมาประมาณสามรอบแล้วนะคะ ค่ะ ก็ปีนี้ทำยากที่ดึงที่ทำไมดึงออกมาแล้วไม่ไม่ติดดอกแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทั้งสวน เป็นเพราะว่าฝนมันตกบ่อยด้วยค่ะทุกคน แล้วทำให้เกิดการแตกใบอ่อนค่อนข้างเยอะนะคะ ก็เลยทำให้ผึ้งต้องดึงหลายรอบนิดนึงนะคะ ค่ะ สำหรับวันนี้ สำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะ ขอบคุณสำหรับทุกคนที่เข้ามากด Subscribe ให้ผึ้งนะคะ แล้วก็ฝากทุกคนที่เพิ่งเข้ามาดูใหม่กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามที่ช่องของผึ้งด้วยนะคะ MangoFarmFamily นะคะ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ที่เพจ D Mango Farm ของผึ้งด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบายค่ะ